คือมันเป็นสภาวะแบบ มันยังไม่ตายแต่มันตายอ่ะสวัสดีค่ะชื่อแม่ชีนุชนะคะนุชจรินทร์ ปิ่นสุวรรณนะคะ อายุ 40 ปีค่ะมาจากจังหวัดอุดรธานีค่ะ แต่ก่อนใช่ไหมคะหลักๆเลยก็คือทำงานธนาคารค่ะ13 ปี เป็นธนาคารพาณิชย์อยู่ที่กรุงเทพค่ะ เริ่มจากที่บ้านค่ะครอบครัวเนี่ยปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว น้องสาวปูเปี้ยว แล้วก็คุณแม่ชีเงินแต่ก่อนเป็นฆราวาสอยู่ก็ ศึกษาธรรมเข้าวัดทำบุญเรื่อยๆค่ะปูเปี้ยวก็มีโอกาสเขาก็ไปปฏิบัติธรรมเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยไปทำงานกรุงเทพไม่ได้อยู่กับครอบครัวเขาก็พยายามชวนแต่เราไม่มีโอกาสนะคะทีนี้ มันมีจังหวะหนึ่งที่ ปูเปี้ยวน้องสาวแนะนำให้รู้จักกับพระอาจารย์ตะวันนะคะตอนนั้นก็ ท่านไปงานที่เกาะเต่าเป็นงานศพหลานชายมีโอกาสได้รู้จักท่านที่นั่นเป็นครั้งแรก พอได้สนทนาแล้วก็เริ่มรู้สึกว่า เหมือนมีคนเข้าใจเราอ่ะมีคนรับฟังเราเพราะว่าเราทำงานอยู่ทางโลกก็คือเหมือนตัวคนเดียวต่อสู้คนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะแต่พอแค่ไปกราบท่านท่านก็ไม่พูดอะไรมาก นั่งฟังเฉยๆแต่เรากลับรู้สึกว่า ทำไมเหมือนมีคนเข้าใจ แล้วเราก็เลยหลังจากนั้นพอกลับมาเราก็กลับมาฟังคลิปธรรมะท่านเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเวลาเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ช่วยแก้ได้ปลดล็อกเป็นเรื่องๆให้เราได้คลายความทุกข์ให้เราได้เราก็เริ่มเห็นคุณค่าของธรรมะ หลังจากนั้นก็ฟังแล้วก็นำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันอยู่เรื่อยๆค่ะจนมาถึง จุดตอนนี้ก็ยังนำมาใช้อยู่ <laughs> จุดเริ่มต้นที่เข้ามาศึกษาธรรมไม่ได้ยังไม่มีความทุกข์ตอนนั้นแต่ว่าเห็นคุณค่าของธรรมะที่ เขาช่วยเหมือนกับเราคลายทุกข์ได้อะเหมือนไม่ใช่สิคลายปัญหาเวลาเกิดปัญหาเกิดกระทบกระทั่งในกับสิ่งแวดล้อมที่ทำงานอะไรแบบนี้ค่ะคือมันช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้เราได้ แล้วก็ค่อยๆศึกษาธรรมมาจนถึงนั่งสมาธิแล้วก็เห็นความอัศจรรย์ของคำสอนพระเจ้าเพราะมันพอมันเกิดสภาวะเราไปรู้เห็นอะไรบางอย่างซึ่งเราก็โอ้โหพระเจ้าทำไม ไปค้นพบได้ยังไงไปเจอได้ยังไงเรื่องของจิตของใจของนามธรรมแล้วมาอธิบายสอนคนได้ยังไงแบบนี้ค่ะเราเกิดอัศจรรย์อันนั้นเป็นที่มาของการที่ศึกษาธรรมเริ่มต้นศึกษาธรรมสนใจแล้วก็นำมาปฏิบัติแต่ว่าจุดเริ่มต้นของการบวชนี่คือเริ่มจากทุกข์ล้วนๆ ที่เป็นเหตุเริ่มต้นให้อยากบวช แล้วไม่อยากกลับมาเกิดอีกก็คือเจอทุกข์ ทุกข์ของเราตอนนั้นมันเป็นทุกข์ ยังเป็นทุกข์ทางโลกคือทุกข์จากความรัก แต่จะบอกว่า เหมือนไม่มีอะไรนะแต่มันมีพอ ถ้ามาถึงจุดจุดนึงเนี่ยเรามาสังเกต ทุกข์ที่มันทำให้มันบีบคั้น โลกคือทางอารมณ์มากที่สุดคือทุกข์จากความพลัดพราก เราทุกข์มากทุกข์จนแบบว่า ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย ชีวิตที่เหลืออยู่คืออยู่เฉยๆอยู่เพื่อลูก อยู่เพื่อดูแลลูกแต่คือเราอะ อยากจะบวชแล้วอะเราอยากจะพ้นทุกข์แล้วอะมันบีบคั้นไปทุกอย่างเลย ตื่นขึ้นมานี่คือ มันเหมือนตื่นมาแต่กายหยาบแต่มันไม่มีจิตใจไม่มีอะไรไม่กระจิตกระใจจะทำอะไรเลย อยู่ประคองเพื่ออยู่เพื่อลูกเฉยๆ ทีนี้ มากกว่านั้นคืออยากจะบวชอยากจะพ้นทุกข์แล้วแต่ว่าบวชก็ไม่ได้เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่ <laughs> ลูกยังตอนนั้นลูกยังเป็นเรียนอนุบาลทั้งสองคนเราก็คิดว่าคือถ้าเราจะบวชเราก็ต้องเหมือนกับหมดห่วงในตัวเขา ส่งเขาให้ถึงฝั่งให้ได้เรียนหนังสือมีงานทำแบบนี้ค่ะแต่ตอนนั้นลูกแค่อนุบาลเอง <laughs> ลูกอยู่แค่อนุบาลคือมันบีบคั้นไปหมดเลยทุกข์แต่ก็ออกจากทุกข์ไม่ได้ อยากจะบวชอยากจะไม่นี่แล้วคือแต่ละเราไม่รู้ว่าการปฏิบัติจริงๆมันทำที่ไหนก็ได้เรายังไม่รู้หลักตรงนี้เราก็รู้แค่ว่า เหมือนเป็นสัญญาที่รู้กันมาคือบวชปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นยังไม่เจอสถานที่แห่งนี้วัดป่าปากน้ำพระอินทร์เราก็ อยู่ตรงนั้น พอปฏิบัติมาเรื่อยๆที่บ้านปุ๊บเปี้ยวเนี่ยก็ มีโอกาสได้นิมนต์หลวง ตาสินทรัพย์ของเราไปที่บ้านไปเจอกันก็ ตอนนั้นยังไม่อะไรเพราะว่าเราก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ตะวันอยู่พระอาจารย์ตะวันจริงๆก็เป็นแฟนคลับของหลวงตาสิ้นคิดเหมือนกันนะเรารู้จักหลวงตาจากที่พระอาจารย์ตะวันเนี่ย ศรัทธาหลวงตาแล้วก็เอาคลิปของหลวงตาเนี่ยเปิดให้พวกเราแม่ชีที่ โยมที่ปฏิบัติธรรมอะค่ะฟังแล้วน้องสาวก็เกิดสนใจก็เลยมาปฏิบัติธรรมที่นี่วัดป่ามะนามพระอินทร์แล้วก็ได้นิมนต์หลวงตาไปที่บ้าน พอไปก็เป็นการเจอกันครั้งแรก ก่อนที่จะกลับหลวงตาท่านก็ทิ้งท้ายบอก เรียกเราอีเตี้ย <laughs> กูอยากให้มึงไปหากูที่วัดนะ <laughs> ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็ยิ้มเฉยๆหลังจากนั้นก็ เจอกันที่เกาะเต่าอีกครั้งหนึ่งหลวงตาท่านก็ ไปที่บ้านเหมือนกันปูเปี้ยวนิมนต์ไป แต่ไปครั้งนั้นเนี่ยมีสถานนิดนึง <laughs> หลวงตาบอก มีอยู่ประโยคนึงที่ได้ยินกูมารับมึง คือท่านจะให้บวชแล้ว แต่เราคือตอนนั้นยังไม่สามารถที่จะบวชได้ เพราะว่าเรายังห่วงเรื่องลูกอยู่เรายังออกจากตอนนั้นไม่ได้ยังห่วงเขาอยู่ไงคะเราก็เลยยังไม่มาบวชจากเหตุการณ์ที่เกาะเต่าจนถึงวันที่บวชใช่ไหมคะ ประมาณ เกือบปี หลังจากที่หลวงตากลับ มาแล้วก็เราก็ทำงานใช้ชีวิตปกติแต่ระหว่างใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปด้วย ปฏิบัติของเราตอนนั้นก็คือทั่วไปธรรมดามีโอกาสนั่งสมาธิก็นั่งแล้วก็รักษาศีลคู่กับการรักษาศีล ศีล5กับศีล8ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ไปไหนอะไรแบบนี้เลยก็จะถือศีล8เป็นหลักเลย ก็ควบคู่กันมา ประมาณเกือบปี จากวันนั้นถึงวันนี้ ถึงวันที่บวช จากที่หลวงตากลับไปประมาณกี่เดือนล่ะ 2-3 เดือน โรงเรียนลูกก็ปิดเทอมพอดีเราก็มีโอกาสได้ขึ้นฝั่งทั้งครอบครัวเลยค่ะมาที่อุดร มาอยู่ที่อุดรกันพอขึ้นมาปุ๊บโรงเรียนประกาศปิด นี้ไม่ใช่ปิดเทอมปิดกิจการ <laughs> ปิดกิจการแล้วก็เอ้ยพอดีลูกไม่ได้ เรียนที่เกาะเต่าเราก็เลย อยู่ที่อุดรซะเลยแล้วระหว่างที่ อยู่ที่อุดรช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดอะค่ะ โรงเรียนลูกก็ปิด พอโรงเรียนลูกปิดเทอมปิดยังไม่เปิดเพราะมันโควิดไงคะก็เลยพากันมากราบหลวงตาที่วัดก็มาเรื่อยๆ มาทีก็ประมาณ1 สัปดาห์2 สัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ มากราบท่าน ครั้งสุดท้ายที่จะได้บวชคือว่า ก่อนเข้าพรรษามาส่งคุณป้าคุณป้ามาบวช มาส่งไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาอยู่ยาวหรืออะไรแค่มาส่งป้า แต่คือมาแล้วมันมีเหตุปัจจัยให้อยู่คือโรงเรียนลูกก็ปิดไม่เปิดสักทีนึง เราก็อยู่ต่อเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่ได้ยังไม่ทำงานยังไม่อะไรอยู่ที่วัดอย่างน้อยได้สร้างกุศลอะไรแบบนี้ค่ะเราก็คิดนะเอ๊ะถ้าเราขยับซ้ายทีก็เป็นกุศลขยับขวาทีก็เป็นกุศลอะไรแบบนี้อยู่วัดน่าจะดีกว่าอยู่ปฏิบัติที่นี่ด้วยมีได้รับพลังงานดีๆจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยแบบนี้ค่ะทีนี้เอ๊ะผ่านไป2 สัปดาห์โรงเรียนลูกขยาย โควิดไม่ปิด ขยายไปเรื่อยๆจนเป็นเดือนจนลูกสาวบอกแม่หนูอยากอยู่ที่นี่ หนูอยากย้ายมาเรียนที่นี่แล้วก็อ๋อ คือตอนแรกเราก็ยังยึดติดกับเรื่องสถานที่โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานดีๆอะไรแบบนี้แต่คือพอลูกบอกว่าอยากมาอ๋อก็ดีเหมือนกันเราก็ถือโอกาสนี้ก็คือ มาอยู่ที่วัดด้วยแล้วก็ย้ายลูกมาที่นี่จนสุดท้ายลูกสาวก็บวชเป็นแม่ชีน้อยนะคะแล้วทีนี้ ลูกบวชหมดละต่อไปเหลือแม่ <laughs> หลวงตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์แม่ครูตอนนั้นก็เลยถาม ติดอะไรอยู่ทำไมไม่บวชเพราะทุกครั้งที่มาวัดเนี่ยหลวงตาจะหักคอมาก คือหลวงตากับแม่ครู คนเดิมก็คือจะ ให้เราบวชอย่างเดียวเลยจนเราไม่กล้าเข้าใกล้ไม่ใช่เป็นเพราะเราไม่อยากบวชนะคือเราอยากบวชแต่ว่าเหตุปัจจัยเรามันไม่ได้ เราเกรงใจท่านไงเรารู้สึกว่า เราทำให้ท่านผิดหวังหรือเปล่าเราทำแบบนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยอีกอย่างไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อฟังนะแต่คือเรา ยังทิ้งมาไม่ได้จริงๆเรายังห่วงลูกอยู่อะไรเงี้ย จนเหตุการณ์นั้นลูกสาวบวชเสร็จแล้วท่านมาถามเราเหลือเราละทำไมไม่บวชแล้วบอกห่วงลูก คือไม่มีใครห่วงว่าเขายังไม่ได้ทำงานยังไม่อะไรอนาคตของเขา ท่านก็เลย บอก ลูกมึงเดี๋ยวกูดูแลเองเดี๋ยวกูเลี้ยงเองมึงทำหน้าที่ภาวนาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านก็ไปคุยกับเด็กๆสุดท้ายเด็กๆก็ยอมให้แม่บวชอ้าวเหตุปัจจัยที่เราบวชไม่ได้คือติดแค่ลูกแต่ในเมื่อลูกยอมให้บวชมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะคัดค้านหรืออะไรแล้วไงแล้วก็โอเคบวชก็บวชก็เลยได้บวชในตอนนั้นมา ค่ะทุกข์จากความรัก คือมันคงไปตามจริตนิสัยของคนถ้าอย่างของเราเนี่ย มันทำให้เรา ไม่อยากกลับมาเกิดอีกอะไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่สำหรับบางคนจะมองเฮ้ยแค่นี้เองหรอเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเรื่องจริตตามจริตไม่เหมือนกัน สำหรับเขาเป็นเรื่องเล็กแต่ของเราเป็นเรื่องใหญ่มากทุกข์ไม่มีที่จะอยู่ ตื่นขึ้นมาไม่อยากจะตื่น จะหลับก็ไม่อยากจะหลับมันไม่รู้จะเป็นในอะไรยังไงมันไม่มีเรื่องไม่มีแรงจะทำอะไรเลย รัก ทุกข์จากความรักแล้วทรมานมากกว่านั้นคือความพลัดพราก พอเราได้พลัดพรากจากคนที่เรารักอ่ะ อันนั้นคืออารมณ์ล้วนๆเลยนะคือมันบีบ หัวใจแต่ละวันประคองกายนี่รู้เลยว่าแค่กายหยาบ แต่ว่ากระจิตกระใจจะทำอะไรมันไม่มีแล้วอ่ะ ทุกข์มันอธิบายไม่ได้แต่มันทุกข์
นั่นแสดงว่าช่วงเวลานั้นคือรักเขามาก
ทำอะไรไม่ได้ รักตายทั้งเป็นเขาจะคำว่าตายทั้งเป็นคือ จากสภาวะตรงนั้นเลย คือมันเป็นสภาวะแบบ มันยังไม่ตายแต่มันตายอ่ะ ทั้งที่ยังเป็นอยู่อ่ะบีบคั้นหัวใจบีบอย่างเดียวมีแต่ทุกข์บีบภายในบีบข้างในหัวใจอ่ะบีบคั้น ระลึกแค่นิดเดียวบีบอย่างเดียวเลยบีบคั้นหัวใจมีแต่ทุกข์จะบอกว่า มันอาจจะเป็นวิบากกรรมของเราด้วยเป็นจริตนิสัยเรากับคนนั้นด้วย ถามว่านานไหมที่จะหลุดจากตรงนั้นได้ ใช้เวลา2 ปีกว่าๆ2 ปีกว่าๆมันไม่ได้หายแต่มันบรรเทาลงจากที่เราได้เริ่มปฏิบัติ แล้วก็อยู่ที่นี่วัดป่าบาน้ำพระอินทร์เราได้รู้หลักที่ท่านให้ทำอานาปานสติเจริญลมเจริญสติแบบนี้ค่ะ มันทำให้ แต่ก่อนที่เราทุกข์เพราะว่าเราอ่ะ จิตใจเราไปอยู่ฝากไว้กับคนอื่น เรายังไม่อยู่กับตัวเอง เรายังไม่รักตัวเอง เราไปให้ใจกับคนอื่น แต่ทีนี้พอเรามาเจริญสติกับตัวเองเนี่ยมันทำให้ เราไปอยู่กับข้างนอก มันน้อยอะอยู่กับตัวเองมากขึ้นมันก็เลยเหมือนกับ ตั้งมั่นขึ้นเรื่อยๆตั้งมั่นขึ้นเรื่อยๆแล้วทำให้คิดเรื่องนั้นน้อยลงแล้วมันก็ค่อยจางลงจางลงจางลงจนมันขาดสะบั้นกับคนคนนั้น ค่ะ การที่มาบวชเป็นแม่ชีแล้วมีลูกถามว่าเป็นภาระไหม ไม่เป็นภาระ แล้วก็เป็นภาระ ไม่เป็นภาระคือ ความกังวลที่เรามีอ่ะเอ๊ะ ใครจะหาเงินเลี้ยงดูลูก จะเอาเงินที่ไหนไปส่งลูกเรียนอะไรแบบนี้ค่ะคือเงินที่เรามีสะสมมา มันไม่เพียงพอที่จะ ดูแลเขาได้ยาวถึงเมื่อเขาเติบโตเพราะว่าการเรียนไม่ได้เรียนแค่วัยเด็กใช่ไหมคะมันเรียนไปถึงวัยโต แต่ทีนี้ภาระตรงนี้ภาระภายนอกนี่คือหลวงตาแม่เจิ้นครูบาอาจารย์ที่เนี่ย รับผิดชอบดูแลให้หมดทุกอย่างค่าใช้จ่ายทั้งในเรื่องของค่าเทอมชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กรวมไปถึงเงินที่ไปโรงเรียนแต่ละวันเนี้ยหลวงตาแม่เจิ้นท่านก็ให้ทุกวันให้เด็กทุกคน ภาระตรงเนี้ยเราก็เลย หมดห่วงตัดกังวลไม่มี อันนี้คือคำว่าไม่เป็นภาระ แต่ว่าเป็นภาระไหม ถ้าเอาความจริงมาพูดมันก็เป็นเพราะอะไรแม่ชีที่เราเห็น จากที่ต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่คนเดียวไม่มีลูกแต่เราเห็น ที่อื่นเราไม่รู้นะแต่ตั้งแต่เราโตมาเราก็เห็นแต่ที่เนี่ยที่แม่ชีมีลูก <laughs> เราเพิ่งมาเห็นแม่ชีมีลูกเราไม่ใช่มีแค่เราแต่หลังมาเอ้ยมีหลายๆคนด้วย เอาลูกมาอยู่ด้วยแบบนี้ค่ะ คือเราไม่เหมือนแม่ชีคนอื่นที่ แบบภาวนาดูแลตัวเองดูแลแต่เรื่องของตัวเองอย่างเดียวอะไรแบบนี้แต่ว่า พอวันที่เราเหนื่อยมากๆบางวันมันก็นึกท้อนึกแบบว่า แต่ละวันกว่าเราจะได้ ทำรับอะไรเสร็จอย่างเงี้ย งานที่เราช่วยงานวัด ไหนต้องมาดูแลเลี้ยงลูกลูกเนี่ยลูกสองคนเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าดูแลเขาอย่างเดียวแต่มันเริ่มต้นเป็นวงจรชีวิตตั้งแต่ตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะเตรียมเสื้อผ้าไปโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยหาอาหารกลับมาหาอาหารสอนหนังสือสอนการบ้านซักผ้ายิ่งกว่านั้นคือเด็ก ยังดูแลรักษาความสะอาดยังไม่ได้เต็มที่เก็บกุฏิอีกอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่า พอบางเวลาเราก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ แบบว่าคลีนเหมือนท่านอื่นเนาะทำไมกุฏิเขาสะอาดจัง <laughs> กุฏิเขาตั้งแต่ทางเดินเข้าไปสะอาดจังแต่ของเราเนี่ยเดินเข้ามาได้มานานเอาอีกละคือเด็กเขาจะเล่นตลอดเวลา พอเก็บมันก็ได้แค่นั้นอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าของเรามันไม่เหมือนกันเนาะภาระคนมันไม่เหมือนกันของเรามันยังมีภาระอยู่จะให้เหมือนคนอื่นมันก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะอันนี้มีความหมายที่ว่า มีภาระยังไงก็เป็นลักษณะนี้คือมันมีพันธะต่อเนื่องไงพันธะต่อเนื่องที่ต้องดูแลเด็กๆพูดให้ฟังจะบอกดูแล้วเหตุปัจจัยไม่น่าจะปฏิบัติภาวนาอะไรได้เลยแต่จะบอกว่าต้องขอบคุณสถานที่แห่งนี้วัดป่ามหาพระอินทร์พ่อแม่ครูบาอาจารย์คือ ถ้าไม่มีหลักของการเจริญอานาปานสติ แบบนี้แม่ชีนุชจะไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติภาวนาเลยเพราะในชีวิตนี้จะรู้แต่ว่าปฏิบัติภาวนาคือแค่นั่งสมาธิหลับตา ไม่งั้นแม่ชีนุชจะไม่ได้นั่งสมาธิกับเพื่อนเลยนะ <laughs> กว่าจะทำอะไรเสร็จกว่าจะนู่นนี่นั่นงานหลายด้านใช่ไหมคะ แต่นี่คือมีหลักตรงเนี้ย เจริญเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าลมหายใจมันมีตลอดเวลา ทุกอิริยาบถตั้งแต่ตื่นนอนเข้ามาเราสามารถทำได้เลยทุกย่างก้าวที่เราเดินทุกอย่างที่เราทำเราหยิบจับเราเคลื่อนไหวเราสามารถเจริญสติไปพร้อมกันได้หมดเลย ก็เลยอาศัยเหตุปัจจัยเนี้ย ปฏิบัติตามพ่อครูบาอาจารย์ มันก็ดีคือได้เจริญกุศลไปด้วยทำงานอะไรช่วยเหลือทางวัดช่วยแบ่งเบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ได้เจริญสติแบบนี้ไปด้วยมัน ไม่รู้สึก ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรคือมันแบบว่า
ไม่รู้สึกว่าเราไม่ได้ปฏิบัติ แต่เราปฏิบัติตลอดเวลา
ลักษณะนั้นก็ได้ <laughs> ค่ะ สุดท้ายนี้ที่อยากพูด มัน มากมันมากมันมาก <laughs> จะบอกว่า มันยิ่งใหญ่มันมหาศาล มันมากกว่าคำขอบคุณ มันเหมือนได้ชีวิตใหม่ พอเราน้อม เอาคำสอนของครูบาอาจารย์มาปฏิบัติ มันบัจจตัง มันเป็นเหมือนที่ท่านพูดทุกคำเหมือนที่ท่านสอน
นะครับสุดวันตัวไปทางนี้ใช่ไหม
มันทำให้คนคนหนึ่งที่มีความทุกข์มากมายจน ไม่มีที่จะยืนจนไม่อยากกลับมาเกิดอีก มันพลิกกลับ ตอนนี้ที่มันรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะทุกข์เลยมันไม่ทุกข์เลย มันอยู่กับตัวเองได้ มันรู้จักตัวตนของตัวเองมันมั่นใจในตัวเอง แล้วมันไม่ทุกข์ มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันไม่รู้จะเอาอะไร มาพูดมันมากกว่าคำขอบคุณ มันยิ่งใหญ่มันมหาศาลในใจเรานะ เรารู้อย่างเดียวว่า เรายกท่านไว้เหนือหัว ทุกรูปทุกนามทุกองค์ทุกครูบาอาจารย์ ที่มีส่วนได้ทำให้มีเราในวันนี้ ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติจนมาถึงวันนี้ทุกคน อยู่ในใจเราหมดเลย